อันนี้คือจำลองสถานการณ์คอนเสิร์ตนะ ผมจะเปิดแบบดังมากๆ หูแตกอะครับลำโพงรถนี่คือแบบดังสุด เดี๋ยวผมจะรับโทรศัพท์พี่นิวครับ เสียงดังไหม
ผมว่าเบานะ เสียงเพลงถือว่าเบาเนี่ย
ใช่ครับแต่ว่าได้ยินพี่พูดทุกคำอะฮะ
ได้ยินชัดเลย
ได้ยินชัดทุกคำ
เป็นยังไง เสียง
ผมว่าดีกว่า
ดีกว่า
ดีกว่า AirPods นะ
แบบชัดเลยขนาดฟังในลำโพงโทรศัพท์ก็ยังรู้เลยว่า
ใช่
ดีกว่าเสียงแบบ
มันมีมวล
มันมีมวลสารพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ไม่ใช่อะ
อืมเฮ้ย
material เป็นยังไง ไม่ใช่พลาสติกกองแกงอะ
ไม่ใช่ครับ
เป็นพลาสติกแบบคล้ายๆ ถ้าเกิดคุณเคยจับสายชาร์จ iPhone หรือหูฟัง iPhone อะมันจะเป็นยางแบบนุ่มๆ
ใช่ ใช่
อันนี้คือดีมาก
ดีครับ
ถ้าเทียบกับรถยุโรปก็คือ BM เอาอีกแล้ว
เอา <laughs>
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาพบกับการรีวิว
ครับ หูฟังที่
ที่ตัดเสียงดีที่สุดในโลก
ไมค์ดีที่สุดในโลก
ไมค์ดีที่สุดในโลกเรียกว่าเป็นไมค์ที่ถ้าคุณไปเที่ยวผับแล้ว
ฮะ เมียไม่มีทางรู้ใช่
เมียไม่รู้ครับจริง แต่ว่าอย่าว่าอย่างไงนี่อย่าว่าพูดเวอร์ไป
อ่า
ร้านชิลก็พอเดินออกมานิดนึงอ่ะไม่ต้องแบบไปหลบในรถคุยกับเขา
ครับ อ่า
เดินออกมาหน้าร้านให้เพื่อนยังเห็นอยู่ว่าเออยังกินเหล้ากับเราอยู่
ครับ
เมียไม่รู้
ใช่
เมียยังถามเสียงเพลงอะไรเสียงเกมหรือเปล่า
อ่า
ประมาณนั้นนะฮะ เป็นไมค์เอ้ยไม่ใช่เป็นไมค์เป็นหูฟัง
หูฟัง
True Wireless ครับที่จะมารีวิวคือเป็นหูฟัง
ครับ
True Wireless เขาเรียกว่ารุ่น Elevoc
เคลียร์
Clear นะฮะ
นี่
ถ้าจะพูดเป็น Elevoc
อื้อหือ
Elevoc
ครับ
ชื่อรุ่นนี้ ราคา
ราคาปกติ 3,890
ถ้าในช่วงพิเศษเปิดตัวคือ 2,990 ขอ่ขอบคุณ
ใช
Elevoc มาด้วยตอนนี้นะฮะกล่องเขาสวยมาก
ครับ ใช่
ต้องบอกก่อนว่าบริษัทเนี่ยครับ เป็นบริษัททำซอฟต์แวร์พวก AI
อ๋อ
ในการใช้ด้านการสื่อสารทำให้อะไรบ้าง Qualcomm
ใช่ครับ
โอ้ Qualcomm นี่ใหญ่นะ
ใช่
ผลิตชิป Xiaomi Lenovo
อืม
แล้วก็ ETC ก็คือ
นักร้องเหรอ
ไม่ใช่อื่นๆอีกมากมาย
อ๋อ อ๋อ
ได้ครับได้
<laughs>
Nice.
คือเขาจะทำพวกเนี้ย AI ก็คือ AI Deep Learning Based นะฮะ
ครับ
ก็คือทำไงก็ได้ให้คุยได้ดีที่สุด
อ่า
แล้วตอนนี้เขาระดมทุนมาทำเอง
8 ล้านนะ
8 ล้าน
ครับ
ลงบิตคอยไป8ไม่ใช่ครับ
<laughs>
8 ล้านก็คือว่าเขาระดมทุนมาเป็นสตาร์ทอัพนะครับ
ครับ
เป็นสตาร์ทอัพ กล่องก็เป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
ฟุบฟับฟุบฟับดูแบบเร็วๆ เพราะเราอยาก test ให้ดูแล้ว นี่ก็บอกมีไมค์ทั้งหมด 6ตัว
<chuckles> 6 ตัว
แล้วก็มี voice accelerometer นะฮะอีก 2 ตัวมันตรวจจับการขยับของกระดูกหูอ่ะ
ครับ
เวลาเราพูดอ่ะ
โห ครับ
มันก็จะส่งไปคำนวณกับ AI
อ่า
ว่านี่ไอ้นี่พูดแล้วนะมันต้องให้เสียงมันชัดอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ อืม
แบตอยู่ได้ 30 ชั่วโมงนี่สเปคคร่าวๆเนาะ
ครับ
แล้วก็มี ANC
ครับ
Active Noise Cancellation มีมาให้แต่ก็พอใช้ได้
Cancellation ครับ พอใช้ได้
ไม่ได้ดีก็พูดกันตามเนื้อผ้านะครับนี่มี
ครับ
ENC ก็คือผมอ่านนิดนึงนะครับ มัน
Environment Noise Cancellation อ่า
ตบมือให้พี่ดิวครับ เป็นเทคโนโลยีที่ Elevoc ใส่มาเป็นเจ้าเดียว
<laughs> อ่า
แล้วก็เป็นเจ้าแรกที่นำเทคโนโลยี
ครับ
Bone Conduct Voice Accelerometer มาใช้คือสอบมันเยอะมากเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์อินเตอร์นะฮะเอามาใช้เพื่อตรวจจับการขยับของกระดูกหู
โอ้โห ครับ ครับ โอ้โห
เนี่ยก็แบรนด์เห็นไหมแบรนด์เอาไปใช้ก็เยอะแยะ
ใช่ครับ
บางตัวพูดปุ๊บมันก็จะตรวจจับกระดูกหูเยอะแยะนะครับครับกล่องสวยมาก
ครับ สวยครับ
สวยมากนะครับประมาณนี้นะครับแกะออกมา
ข้างในให้อะไรมา
มีหูฟังครับแล้วก็สาย USB
เป็น Type C
นี่หูฟัง
อันนี้เป็นจุก
เป็นจุกหูเป็นจุกหู
ยาง ครับ
จุกหู มานี่
โอ้มีหลายไซส์เนาะ
อุ้ย6คู่อ่ะ
6คู่
ละเอียดมากๆ
ครับ
คือปกติหูฟังมันแถมแค่3ป่ะคือมันจะแถมแค่2ในตัวนี้1 แล้วก็แถมมา2 อันนี้ให้มา6คู่
ใช่ ครับ ครับ โหนี่
เจ้าชู้นะเนี่ยเราอ่ะ
เดี๋ยว
<laughs> คนละอย่างกันนะคู่มืออ่านอย่างรวดเร็วครับนี่ warranty 12 month นี่ก็มีบอกปริมาณแบตนะ0ถึง 25 1ขีดเพราะว่าตัวมันเนี่ยจะมีถึง4 ขีด
ครับ 4 ขีดครับแหม
เนี่ยเขาก็จะบอก0ถึง 25% จะอยู่ที่ขีด1 25ถึง26ถึง50
ครับ
2ขีด
ครับ
เนี่ยแล้วก็51ถึง75 3 4ขีดอะไรเงี้ยเขาก็มีบอกแหละจริงๆอย่าไปอะไรเยอะครับ แบบมันอึดก็พอละมันฟังได้ถึง5ชั่วโมง
ใช่
ถ้าเปิด ANC
อืม
ถ้าปิด ANC ฟังได้6ชั่วโมง
ครับ
ในตัวก็ถือว่าไม่ได้อึดมากแต่ก็เป็นมาตรฐานของหูฟังประมาณนี้นะครับราคานี้บลูทูธ
มาตรฐาน ครับ
5.0 IP54 กันน้ำกันฝุ่น
อืม ครับ
แบตในตัวหูฟังมีข้างละ45มิลลิแอม
45ครับผม
จากการที่ผมทดลองครับแบตมันลดเสถียรมากคือหูฟังบางตัวเนี่ยมันลดไม่เสถียรเราฟังใน
ลด
condition เดิมๆอ่ะมันจะลดเสถียรเสถียรเสถียรตลอดเลยมันจะแบบว่าเฮ้ยลดตั้งแต่100ลงมาช้าแล้วก็ไปลดเร็ว
อ่า อ๋อ อืม
บางตัวเนี่ยไปลดเร็วช่วง25ถึง0เนี่ยปื๊ดอยู่ดีหาย
ครับ
ไปเลยก็มีนะครับอันนี้ก็เขาทำชื่อเสียงมาเยอะ
ครับ
เกี่ยวกับแบรนด์พวกแบรนด์ Qualcomm แบรนด์อะไรเขาทำไปให้นะฮะพี่นิว
ครับ
คุณจับคุณภาพดู
ดีครับ
ยังไม่ได้จับคนละข้างกับผม
ได้ครับ
อ่ะมาดูโลโก้ครับผมจับข้างไหนเนี่ยข้างขวา
โลโก้ตอนแรกผมคิดว่ามันลอก <chuckles> ความรู้สึกแบบเอ๊ะปริ้นมาหรือว่ามันลอกวะเอออ๋อเขาออกแบบมาเป็นแบบนี้
ต อนแรกอ่ะ มันลอกวะ ก็ ใช่ไม่ได้ลอกแล้วก็มีไมค์ตรงนี้เห็นไหมไมค์1อัน
ครับ อืม
2อันด้านล่างแล้วก็มีแถบตรงนี้เอาไว้ชาร์จ
ครับ แม่เหล็ก อ่า
แล้วก็ไมค์ตัวที่3อยู่ตรงนี้
โอ้นี่ไงนี่ไง
มันมี 3ตัว
มันมี3ตัวนะ
จริงๆเนี่ยราคาแบบ 2,000 กว่าบาทเนี่ยมันจะมีประมาณ2ตัว
ครับเต็มที่เลย
3 2ตัว3ตัวแต่ว่ามันไม่ใช่ไมค์แบบระดับดีแล้วก็ไอ้ตัวนี้ที่บอกว่ามันจะมี Bone Conduct Voice Accelerometer คือตรวจจับการขยับด้วยอีกข้างละตัว
อ่า ครับ
อีกข้างละตัวนะครับอ่ะ material เป็นยังไงไม่ใช่พลาสติกกองแกงอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
เป็นพลาสติกแบบคล้ายๆถ้าเกิดคุณเคยจับสายชาร์จ iPhone หรือหูฟัง iPhone อ่ะมันจะเป็นยางแบบนุ่มๆอันนี้คือดีมาก
ใช่ ใช่ ดีครับ
ถ้าเทียบกับรถยุโรปก็คือ BM เอาอีกแล้ว
เอา <laughs>
<laughs> ก็คือมันเป็นยางแบบดีมากอ่ะเป็นยางแบบนิ่มๆครับ
อ่า ครับมันเป็นผิวแบบ
นิ่มๆดีๆอ่ะ
กึ่งยาง
ตรงนี้เป็นพลาสติกแบบก็พลาสติกธรรมดาไม่ได้มีอะไรมากนะครับ
พลาสติกทั่วไป
พลาสติกทั่วไปแล้วทำสีเป็นสี บอนๆอย่างนี้นะครับประมาณนี้มีโหมดอะไรบ้าง
ครับ ANC
มี ANC Active Noise Cancelling ENC ตัวนี้มีแค่ตัวมันตัวเดียวก็คือ
ครับ
Active Noise คือตัดเสียงเวลาเราไม่อยากฟังเสียงรอบข้างเราอยากฟังเพลงของเราอยากฟังอะไรรำคาญ
ครับ ใช่
ก็กด ANC
ใช่ครับ
ENC คืออะไร
ENC ก็ย่อมาจาก
เดี๋ยว
<laughs> Environment อะไรสักอย่าง
<laughs> ไม่ ENC ก็คือการตัดเสียงเหมือนกัน แต่จะเป็นเรื่องของการคุยละ
อ่า ใช่
คุยแล้วตัดออก คนที่รับสายก็จะคุยรู้เรื่อง ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับการคุยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อ่า ครับ ซึ่งมันสามารถไปปรับระดับได้ในแอปพลิเคชัน
ใช่ในแอป เดี๋ยวทำให้ดูแต่ขอขิงก่อนว่า
อ่า ครับ
จากที่ลองไปคุยไปอะไรดูเนี่ย เสียงมันจะมีความนุ่มเป็นพิเศษจะไม่บาดหูเหมือนหูฟังตัวอื่น
อ่า
แม้กระทั่งใน rate ราคาเดียวกันหรือแพงกว่านี้ ซึ่งอันเนี้ยเขาโดนปรับจูนมา
คือ
อย่างดี
เอ้ยเดี๋ยว
<laughs> จูนมาอย่างดี ฉะนั้นเราไปดูการทดสอบ
ครับ
ทั้งเรื่องเสียงดังด้านนอก
ครับ
แล้วก็เปิดพัดลมใส่หรือแม้กระทั่งการขี่มอเตอร์ไซค์ไหม
ครับ อาขี่มอไซค์ครับ
เปิดเพลงดังๆเปิดไปแล้วในรถ
เดี๋ยวไปซื้อมอไซค์ก่อน
เดี๋ยวเราไปซื้อมอเตอร์ไซค์ก่อนไปแล้วครับ ไปครับ
อันนี้คือจำลองสถานการณ์คอนเสิร์ตนะ ผมจะเปิดแบบดังมากๆ หูแตกอะครับลำโพงรถนี่คือแบบดังสุดเดี๋ยวผมจะรับโทรศัพท์พี่นิวครับฮัลโหล
ครับครับครับ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงจากโทรศัพท์ไหมที่มันดังๆอ่ะ
ได้ยิน
ได้ยินครับ
อันนี้เงียบไหม
เงียบ เงียบกว่าเมื่อกี้นะ
เงียบ
ใช่เมื่อกี้เหมือนอยู่คอนเสิร์ตวง
อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดใหม่
ใหญ่ๆเลย
เสียงดังไหม
ผมว่าเบานะเสียงเพลงถือว่าเบาเนี่ย
ใช่ครับแต่ว่าได้ยินพี่พูดทุกคำอะฮะ
ได้ยินชัดเลย
ได้ยินชัดทุกคำ
คือผมเปิดโคตรดังคือตอนนี้หูแตกนะครับในรถ
พี่แพรลองพูดครับ
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ชัด ชัดครับ
ประมาณนี้นะครับถือว่าไปคอนเสิร์ตดังๆนี้ได้เลย
อืมถ้า โอ้สบาย สบาย
AirPods Pro เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงนะครับ
เอาเสียงดีไหมครับพี่นิว
เสียงดังครับ
ดังเลยใช่ไหมดังกว่าเมื่อกี้ใช่ไหม
เอ้ยตอนนี้เบาแล้ว
เบาแล้วตอนนี้ครับ
มันเหมือนเขาจับได้เนาะ
เนาะเสียงเบาเนาะ
เขาใช้ AI
เสียงเบาลงแล้วครับ
เบาไหม เมื่อกี้หูฟัง Elevoc กับตัวนี้ไหนเบากว่า
Elevoc เบากว่า
จากที่พี่นิว เยอะไหมครับ
ตัวนั้นจะเก็บเสียงเหมือนเก็บเสียงได้ดีกว่า
เก็บเสียงหมายถึงเก็บเสียงพูดเหรอ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมฟังด้วยอ่ะ
เป็นไงบ้างเสียง ตอนนี้ที่ผมพูดสวนกับพวกคอนเสิร์ตหรืออยู่ในผับอะไรเงี้ย
โอ้
ดีไหม
เอาจริงๆนะ ผมว่า
Elevoc อ่ะ ตัดเสียงรอบข้างได้ดีกว่า AirPods Pro เยอะเลย
อืม
เยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้คือได้ยินเสียงเพลงที่ดัง
อืมดังพอๆกับเสียงพูดพี่เลย
ดังพอๆกับเสียงพูดพี่เลย
อ๋อ
อืม
อืม
แต่ก็ถือว่าตัดได้ดีนะเพราะผมเปิดเพลงแทบจะสุดของลำโพง แล้วผมเป็น Harman Kardon 16ลำ16ตัว600 วัตต์อ่ะ
ครับ
ถือว่าดังมากนะครับ เนี่ยแหละดังมากนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับเดียวบันทึกนะครับ นี่คือ AirPods Pro นะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงจากไมค์ก่อนนะ ผมติดไมค์ไว้จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเสียงพัดลมมันแรงแค่ไหน
นี่คือพัดลมฮาตาลิขึ้นชื่อเรื่องความแรงนะฮะเปิดเบอร์3
นี่คือเสียงจาก AirPods Pro นะครับ ชัดไหม
อันนี้พี่เปิดพัดลมแล้วเหรอครับ
ใช่ เงียบเลยเหรอ
เงียบครับ
โหแสดงว่าไมค์ดีมากเลยเนี่ย Elevoc นะครับ Clear เป็นไงเสียง
ก็ได้ยินเสียงลมอยู่
อ่ะ ลองดูครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองปรับนะครับ ได้ยินดังขึ้นไหม
โอ้ได้ยินดังเลยทีเนี้ย
อันนี้ผมปรับในแอปนะครับ มันจะมีแอปให้ปรับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะปรับแบบให้มันตัดเสียงสุด โอเค เป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินเสียงลมเลย
อันนี้คือผมปรับแอปเป็นแบบ สุดเลย มันจะสามารถปรับแอปได้ เดี๋ยวให้คุณฟังความต่างระหว่างทำงานบ้านอะไรอยู่เนี่ย แล้วเสียงมีความทุ้มอะไรมากกว่ากันไหม เดี๋ยวผมจะลองปรับไปครึ่งหนึ่งนะครับพี่นิว อ่ะโอเค นี่เสียงผมเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ดีหรือว่าบางหรือว่าแหลมขึ้นไหม
ผมได้ยินเสียงลมเพิ่มขึ้น
แล้วก็เสียงผมเนื้อเสียงผมเป็นยังไง มันดีไหมฮะ
ผมว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างเท่าไรนะ
ไม่ได้แตกต่างจากเดิมเนาะ
อืม
เดี๋ยวผมจะเปิดสุดเลยให้มันดังอ่ะ อันนี้คือเขาแนะนำว่าถ้าไม่เปิด ไม่มีเสียงรบกวนก็ให้ปรับให้มันลงสุดอย่างนี้ เป็นไงบ้าง
ก็ได้ยินเสียงลมชัดเจนเลยครับ
แล้วเสียงเนื้อเสียงผมดีไหมดีขึ้นไหม เหมือนเดิม
ผมว่าเหมือนเดิมนะ
ไม่ต่างใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมปิด โอเค นี่ผมปิดเสียงรบกวนรอบข้างหมดแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงลมเลย
โหดไหม อย่างโหดเลย ปิดนะครับ นี่คือการคุย ในบ้าน เปิดพัดลมจ่ออย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้สลับ ฟังจากไมค์อีกรอบหนึ่ง
เนี่ยใกล้ๆเหมือนกัน สลับกันนะครับ ดูว่าเป็นยังไงเห็นไหมเสียงจะ ดังแล้วก็จะ ไม่ได้ยินเสียงลมอีกอันหนึ่ง
เพราะว่าจากหูฟังที่มันมีประสิทธิภาพการตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดีมากๆครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะพี่นิว โอเค นี่คือ Elevoc นะครับ Clear นี่คือเสียงของ Elevoc Clear
อา
แบบเปิดนะครับ แบบเปิด ENC
ครับ
ได้ยินเสียงอะไรไหมลองฟังดู มันน่าจะเข้าโทรศัพท์เครื่องนั้นมากกว่านะครับ
แต่ผมว่าแทบไม่ได้ยินน่ะ
เดี๋ยวเราจะลองปิดดูนะ นี่ปิด
โอ้โฮ เต็มหูเลยครับ
AirPods Pro เป็นไงได้ยินไหมฮะ ลองดู ก็ปรับเสียงดีระดับหนึ่งนะ
แต่ก็ได้ยินอยู่
เสียงไมค์ก็ดี
ครับ
ลองฟังดูครับ นี่คือสถานการณ์แบบ น้ำได้ยินชัดไหม
ได้ยินเสียงพี่ชัดตลอดเลยครับ
โอเค ก็ไมค์ก็โหดนะ
ครับ
ประมาณนี้แหละครับ สำหรับ AirPods Pro
Spider-Man กลับมาฮะ
<chuckles> ครับ
<laughs> โอเคเสียงเมื่อเทียบกับ AirPods Pro ถ้าเทียบเครื่องการคุยอย่างเดียวนะฮะ
AirPods Pro อ่า
เป็นไง ดีมากๆผมว่าตั้งแต่ลองหูฟังมาไม่มีหูฟังที่ไมค์และการตัดเสียงรอบข้าง
ดีกว่าครับ ไมค์
พูดง่ายๆนะคือการตัดเสียงรอบข้างดีขนาดนี้
ครับ
แม้กระทั่งเทียบกับ Sony ตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกัน ผมไปดูต่างประเทศมานะ
ใช่
แต่เราตอนนี้เราไม่มี
ครับ
ฉะนั้นถ้าคุณจะเน้นไม่ได้แบบโหพิเศษเรื่องเสียงมาก
อืม
เสียงมันอาจจะมีหลายตัว แต่ถ้าเรื่องคุยเรื่องไมค์การตัดเสียงครับ ผมว่าไม่มีตัวอะไร ไม่มีตัวอะไร
ไม่มีตัวไหน
ไม่มีตัวไหนไม่มีตัวไหนเกินตัวนี้
ครับ อืม
นะฮะ และเราได้เอาไปถ่ายวิดีโอมา
อ่า
กับ iPhone
ใช่ก็คือใช้ตัวหูฟังเนี่ยเป็นไมค์ในคลิปเลย
ใช่ เพราะว่าเวลาเราใช้หูฟังเนี่ย หูฟังของ AirPods Pro เนี่ยจะดีมาก
ครับ อ่า
มาก ๆ ทีนี้เราก็ลองคิดว่าเอ้ยถ้าเอาตัวนี้ไปอัดเสียงดูเป็นยังไง
อ่า
เดี๋ยวไปชมว่าเป็นยังไง ไปเลยครับ
นี่คือการ test หูฟัง Elevoc นะครับนะ อันนี้คือการ test การอัดเสียงนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีลมมีอะไรดู ว่า ถ้าสมมุติเอาไปอัดข้างถนน หรือว่าต้องอัดตัวเองโดยกรณีที่แบบไม่มีไมค์ ไม่อยากใช้ไมค์โทรศัพท์แล้วมันเสียงดัง ก็ลองดูครับว่าเอาไมค์เนี้ยอัดแล้วเป็นยังไง โอเคนี่คือของ Elevoc นี่คือการอัดเสียงของไมค์ AirPods Pro นะครับ ก็มีเสียงรถมีเสียงอะไรเหมือนเดิม ลองดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไง ในกรณีแบบ อย่าไปอัดข้างนอก เสียง รถยนต์รถอะไรมันเยอะๆอย่างเงี้ยครับ ก็ ลองดู เสียงรถเสียงอะไรผ่านมา เนี่ยครับ นี่คือเสียงของ AirPods Pro ดูน้ำเสียงเนาะแต่โดยส่วนตัวผมว่า ผมเคยลองแล้ว AirPods มันน่าจะเสียงเก็บเสียงได้โอเคกว่านะครับ ประมาณนี้
Spider-Man กลับมา
<chuckles>
เป็นยังไง เสียง
ผมว่าดีกว่า
ดีกว่า
ดีกว่า AirPods นะ
ดีกว่าแบบชัดเลยขนาดฟังในลำโพงโทรศัพท์ก็ยังรู้เลยว่า
ใช่
ดีกว่าเสียงแบบ
มันมีมวล
มันมีมวลสารพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ไม่ใช่
อืมเอ้ย
มันมีมวลของเสียงอ่ะทุ้มคือเสียงมันดีกว่ามันตัดเสียงของน้อยทิ้งเยอะ
ครับ ใช่
น้อยที่แบบซอกแซกซอกแซกอะไรพวกนี้พวกเกรนพวกอะไรที่มันแบบเสียงแหลมเสียงอะไรที่เขาบอกอ่ะมันจะละมุนมากกว่าซึ่งเป็นเรื่องจริง
ครับ
คือถ้าสมมติว่าคุณอัดวิดีโอธรรมดาของมือถือมันจะเป็น 48 กิโลเฮิรตซ์
ครับ ใช่
พอเป็นบลูทูธปุ๊บมันจะโดนบีบ
เหลือ 16
เหลือ 16 มันจะน้อย
อืม ครับ
ฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นหูฟังที่อัดเสียงจากโทรศัพท์ได้ค่อนข้างดีมากเผื่อนะ
อืม ครับ
เอาไปที่สถานที่ดังๆ ไปข้างถนนไปอะไรอย่างงี้คุณไปลองไปอัดเสียงอะไรดู
อ่า ครับ
นะครับลองทำ ASMR ไหม
เออเอาทำได้
เดี๋ยวไปซื้อข้าวก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
ยัง <laughs> เรื่องเสียงล่ะพี่นิว เดี๋ยวผมจะลองเอามันออกมาก่อน ดูนะครับ 1 2ปึ๊บ
มาแล้ว
มาประมาณ 5 วิป่ะ
ประมาณนั้นครับ
อ่ะเอาใหม่เผื่อยังไม่ชิน
อ่า
ต้องอยู่คนเดียวให้ชินฮะหนึ่งสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
5วิประมาณนั้น
ประมาณ5 6 ไม่เร็วมาก เพราะว่าบลูทูธไม่ได้ใช้เวอร์ชันที่แบบ ไม่ใช่
5.0 เนาะ
ไม่ใช่มันเขายังใช้เวอร์ชัน5.0 ก็ดูหนังฟังเพลงได้สบายอยู่แล้ว
ครับ
พวกนี้มันไม่
อ่า
delay แล้ว แต่ถ้าเล่นเกมเนี่ย
ครับ
จากที่ผมลองมามันมีนิดนึง
นิดนึง
มันจะไม่เหมือนหูฟังที่แบบเน้นใส่ชิป แต่นี่คือหูฟังนักธุรกิจครับ
ครับ นี่
แม่บงแม่บ้าน ซื้อให้เมียนะ อยู่บ้าน
ใช่
ลูกวิ่งเสียงดังขนาดไหนก็
ไม่รบกวน
ได้ยินเสียงเมีย แต่พอคบไปสักพักไม่อยากได้ยินเสียงเมียแล้ว
อยากได้ยินเสียงลูกแทน
อยากได้ยินเสียงลูกแทนเป็นปกติฮะคุณนิว
เนาะ ครับ
<laughs> คุณนิวฮะ ผมรอให้คุณนิวฟังเป็นยังไงบ้างครับพี่
<laughs> ยังครับ
ยังไม่ได้เปิดเพลงครับผมมุกเดิมๆ คนดูเขาเดาได้อะ
เพลงติดเองเลยอะ
เขามีระบบใส่ปุ๊บมัน detect เล่นแล้วถ้าพี่นิวถอดออกปุ๊บมันจะหยุดลองถอดข้างหนึ่งมันจะหยุด
เออ เฮ้ยหยุดจริงด้วย
ประมาณ1 วิ
วิหนึ่งครับ ใช่ใช่
ฟังก์ชันนี้ก็มีมาให้ฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวเปลืองแบต
ครับ เหมือน AirPods Pro เลย
โอ้ยดีกว่าเยอะ <laughs> ยัง
เนาะ ระดับเสียงประมาณ
80%
I said time to write ពេលវេលាមានតម្លៃទៅខ្ពស់ចម្ងាយដោយលោកគ្រូណៃដែលខ្ពស់ពី ផ្កាយ ធ្វើឲ្យអត់ដៃមិនចិនឆៃឆាឆាយ I said time to write ភ្លឺដូចជាថ្ងៃមានចម្ងាយរាប់លាន
อะไรก็ได้
Nice.
เอาสัก10เพลงไหมฮะมันนานไปไหมครับพี่นิว
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวให้เทียบกับนี่ก่อน
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็น in-ear เหมือนกัน
ครับ
ដូចជាថ្ងៃមានចម្ងាយរាប់លានម៉ាយកាត់ដូចមិនដឹកមានគំនិតដូចជាវាយដូចជាខ្សែខ្ញុំគិតតែខ្ញុំកាយខ្មែរពីមុនអស់ចាយើងជាគុជនៃអាស៊ីហើយឥឡូវមានវណ្ដាខ្មែរ
อันนี้ระดับเสียงเท่ากันใช่ไหม
เท่า
อะไรนะ
เท่า อันนี้ ANC เหรอ
พูดอีกที
ไม่ได้ยินละน่าจะ ANC ครับ
เยี่ยม
โอ้ย 9,000 เนาะ
<laughs>
จะไม่ดียังไงครับ ใช้ iPhone ของเขาด้วยถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องซื้อ
ครับ
อ่ะเยี่ยมอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
อันนี้ถ้าอันนี้10อันนี้เท่าไหร่ถ้าสมมติว่าพี่ผมอยากจะเปลี่ยนผมเป็นนักธุรกิจเนี่ยผมคุยเรื่องคริปโตทั้งวันเลยผมอยากจะไปคุยแต่ว่าผมก็ฟังเพลงด้วยเท่าไหร่
โอ้โห ถ้าเรื่องเอาแค่เรื่อง part การฟังตัวนี้ถ้าเต็ม10ตัวนี้ได้ประมาณ 8.5
ก็ดีอยู่นะ
ดีครับ
ถ้าใน rate ราคานี้เท่าไหร่
ถ้า rate 3,000ผมว่าอยู่ประมาณ8เพราะว่า
ก็ยังไม่ได้10เต็ม
ใน rate ราคานี้มันมีตัวที่ทำเรื่องเสียงได้ดีกว่านี้อยู่
พวก Edifice Edify ซาวพงซาวพีท
ที่เราเคยรีวิว ใช่พวกซาพีทใช่
เป็นไงกูมีคำสร้อยซาวพงซาวพีทกินข้าว
ครับ
เพราะเขามีระบบ Walk Part A Algorithm AI Environment Noise Cancellation
โอ้โห
วงเล็บ ENC
<laughs>
เรียนรู้โดยฟังเสียงรบกวนและตัดเสียงด้วยระบบ AI ตอนนี้ขออธิบายถ้าใครจะฟังก็ฟังนะฮะถ้าใครไม่ไหวก็ไปซื้อได้
ครับ อ่า
ผมจะอธิบาย
<laughs>
Elevoc Clear ขั้นตอนการทำงานของระบบตัดเสียงรบกวน
ครับ
AI Environment Noise Cancellation อยู่นะฮะ
เสียงเป็นไร
กระแดะ <laughs> นั่นก็คือ 1 เมื่อมีคนโทรเข้าครับไมค์ทั้ง
ครับ
6 ตัวมันก็คือละข้างละ3อ่ะ
อ่า
มันจะทำการรับมาละคือช่วงแรกมันอาจจะได้ยินเสียงซิกแซกซิกแซกก่อนเพราะว่ามันกำลังประมวลผล
เขาเรียกว่า กำลังเช็คอยู่ว่าเอ๊ะอะไรกันแน่
แต่พอเมื่อเราเริ่มพูดคุยปุ๊บเนี่ย
เขาจะจับแล้ว
เขาจะไอตัว Bone Conduct Voice Accelerometer เนี่ยฮะ
AI จะเริ่ม คำนวณ ครับ
มันจะจับการขยับของกระดูกกระดิกอะไรล่ะกระดูกหูที่เรากระดิกอ่ะเวลาเราพูดกระดูกหูมันจะกระดิกมันจะสะเทือน
กระดิก กระดูก อ๋อ ครับ ใช่ อ่า
ไอตัวนี้มันจะจับการสะเทือนของใบหูแล้วก็เริ่มทำงานกับไมค์6ตัวเลย
อ่า ใช่
มันก็จะจับเสียงพูดเป็นหลัก
ครับ
ทีนี้ AI
AI Environment Noise Cancellation Algorithm, Deep Neural Network.
ครับ
จะทำการประมวลผลแล้วก็แยกเสียงรบกวนภายนอกกับเสียงพูดออกจากกันเลย
อ่า
และทำการตัดเสียงรบกวนภายนอกออกจากบทสนทนาทำให้เสียงสนทนาชัดเจนแทบไร้เสียงรบกวนวงเล็บ
ดีจังเลยนะ
clear voice
อืมสมชื่อรุ่นเขาจริง
ก็ไมค์3ตัวจากข้างหนึ่งรับเสียง
ๆครับ
แล้วก็บนก็เวลาเราขยับปากก็มันก็ทำงานปุ๊บมันก็เอามาประมวลผล
ใช่
ที่ Deep Neural Network
นี่ AI ผมเริ่มทำงานแล้วพี่พูด
AI ยังไม่ได้ใส่ผมฟัง
อ๋อยังเหรอ
แล้วมันก็ไอตัว AI ก็จะประมวลผลมาถึงเสียงเราที่ต้องเคลียร์ขึ้น
อ่าซึ่ง
เมื่อกี้
ENC เนี่ยมันสามารถปรับในแอปพลิเคชันนี่แหม
มันปรับได้โอ้โหลืมเลยครับแหม คุณผู้ชมแอปไม่มีอะไรมาก
ครับ
ไม่ต้องยุ่งยาก
เออ
คือคุณต่อกับไอตัว iPhone หรือต่อกับ Android คือจบคุณก็หลอกโหลดมันมาเดี๋ยวผมเปิดให้คุณดูก่อนเหมือนมันขาดมันอะไรไปสักอย่างนะ
ดู
ดูหน่อย
ตอนดูเพลินๆคือตอนแรกคิดว่ามันแบบเอ๊ะมันเหมือนไม่ปริ้นมาไม่ครบหรือเปล่า
นี่
นี่มาแล้ว
setting มีแค่นี้
ครับ
นี่คือเสียงที่ได้รับมามันจะดังนี่คือเสียงที่เราเลื่อนไปจนแบบระดับที่เราเลื่อนจน
อ๋อ ตัดเสียง
มันตัดเสียงนี่เห็นไหมมันจะเป็นไส้เดือนฮะ
อ่า ครับ
ไม่ใช่มันเป็นกราฟเสียง
พยาธิอ๋อ
เป็นอย่างนี้
ครับ
เราก็สามารถเลือกได้ครับว่าเราจะให้มันตัดแค่ไหนใช่แล้ว
จะตัดมากน้อยแค่ไหน แต่ที่เขาแนะนำนะที่เขาแนะนำถ้าคุณอยู่ในสภาวะไม่ได้มีเสียงรบกวน
ปรับกลาง
เยอะ ก็ปรับไม่ต้องเยอะเพราะว่ามันจะทำให้เสียงคุณอ่ะมีโทนที่ใสขึ้นถ้าคุณปรับเยอะเนี่ยมันก็เหมือนเสียงที่โดน denoise ลงไปเสียงมันคุณก็อาจจะแบนลง
แบนแล้วก็ทุ้ม
ใช่
ก็คือถ้าอยากฟังเสียงแฟนเสียงใสๆอ่ะก็ไม่ต้องปรับเยอะแต่ถ้าลูกเสียงดังก็สุดนี่เลย
แต่ว่าอันนี้มันคือเอาไว้ปรับไมค์
ใช่ปรับไม่เกี่ยวกับการฟังเพลงนะ
ในการโทร ไม่ได้ว่าเราฟังเสียงปลายสายนะไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
แต่ปลายสายจะได้ยินเสียงเราชัด
ปลายสายจะได้ยินเสียงเราชัดเราอยากให้ปลายสายได้ยินเสียงเรายังไง
อ่า ครับ
เรามาปรับตรงนี้
ครับ
อยากให้เขาได้ยินเสียงเรา
ว่าเราอยู่ไหน
พี่คะเราก็ปรับน้อยๆใช่แต่ถ้าได้ยินพี่ขอ
อ่า น้อยๆให้เขารู้ว่าเราอยู่ไหน แต่ถ้าไม่อยากให้เขารู้ว่าเราอยู่ไหน
เราก็ปรับเยอะๆ
ครับ
แล้วเขาจะยินว่าพี่คะ
อ่า
มันก็จะทุ้ม
ครับประมาณนั้น
เป็นไงคุ้มค่าแค่ไหนกับราคาเท่านี้ครับถ้าเรื่องเสียงเนี่ยผมไม่ติดเลย
ก็ ใช่ๆถ้าคุณชัดเจน
ไม่ใช่เสียงเรื่อง
ไม่
ไมค์
อ่า
การคุยตัดเสียง
ใช่
ในกรณีคุยไม่ใช่กรณีแบบฟังเพลง
ครับ
เท่าไหร่คะแนน
ก็ไมค์เขาดีที่สุดในโลกอ่ะมันก็หาตัวเปรียบยากแค่นี้ก็คุ้มแล้วถ้าเอาไปใช้โทรศัพท์ใช้ประชุมใช้อะไรจริงๆ
ใช่ครับ ใช้เพราะว่าธุรกิจหนึ่งมันก็เยอะนะบางคนเนี่ยต้องการหาหูฟังที่เป็น
ใช่
True Wireless ที่คุยชัดๆมีเยอะ
และอีกอย่างบางคนก็อย่างว่าประชุมเนาะเราอาจจะอยู่ในที่ที่มันเสียงดังอ่ะเราก็ไม่ต้องคอยปิดไมค์รบกวนคนอื่นเวลาประชุมอย่างเช่นน้องๆหนูๆบางทีเรียนออนไลน์แล้วอยู่ที่บ้านบางทีที่บ้านอาจจะทำงาน
กับข้าวกับอะไร
อาจจะเสียงดังกุ๊กกิ๊กก็ไม่ได้รบกวนเพื่อนร่วมคอด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีครับเพราะฉะนั้นก็ซื้อเถอะครับ
เพราะว่าเขาจะได้คอดี
<laughs>
คือถ้าสมมติว่าเราอยู่ในร้านเรากินเหล้าอยู่มันมีดนตรีสด
ครับ
เพื่อนจะโทรมาแล้วเราจะต้องเดินออกไปข้างนอกแล้วบางทีโต๊ะมันแบบโอ้โห
โอ้ยคนมันเยอะกว่าจะถึงเขาก็วางไปแล้ว
มันต้องฝ่าไป มี Elevoc ทำไงฮะกดรับ
รับเลย
มันโทรมาเรารู้แล้วมันต้องถามเราอยู่ตรงไหนบอกไปเลยเฮ้ยโดนมาเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยหน้าห้องน้ำไม่ต้องให้ปากคุยเบาๆเฮ้ยโดนมานะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหน้าห้องน้ำ
อ่า ไม่ต้องแหกปากด้วย <laughs>
โอเคเพื่อนชนแก้วถึง
ครับ
ง่าย
ใช่
เนี่ยสถานการณ์ที่ผมต้องเอาไปใช้เลย เวลาพี่นิวตามตัวผมในแถวๆนั้นอะ
<laughs> ครับ
โอเคประมาณนี้
ครับ
ที่พี่นิวคิดว่าควรจะดีกว่านี้คือ
ANC ผมว่ายัง
ไม่ได้เทพ
ไม่ได้สุดขนาดนั้นใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ดี แล้วก็เรื่อง delay เขาไม่ได้มาเน้นเรื่อง
อ่า
delay แต่ว่าถ้าอยู่ในมาตรฐานไม่อยู่ในมาตรฐานแล้ว
ครับ
ไอ้ฟังเพลงอะไรไม่พูดถึงแต่นี่เราพูดถึงการเล่นเกม
อ่า
FPS ที่ต้องใช้นี่คุณต้อง
ความเร็วค่า latency
อันนั้นอ่ะ ใช่แต่ว่าอันนั้นต้องเข้าใจว่ากลุ่มตลาดนั้นก็ต้องไปหูฟังเล่นเกม gaming อยู่แล้วแต่นี่คือนักธุรกิจนะฮะ
เล่นเกมใช่ ครับ
นั่งเฉยๆอ่ะ
อืม
เฮ้ยวันนี้หุ้นขึ้นเท่าไหร่นะคุยเบาๆไม่ต้องคุยดังคุยในห้าง
ตอนนี้ร่วงอยู่ครับ <laughs> ติดดอยอยู่
โอเค เราขอตัวไปเทรดกันแล้วกัน สำหรับวันนี้ผมและ
<laughs>
Elevoc นะฮะต้องขอลากันไปก่อนขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเราตลอดมาถ้าไม่ไหวก็ติดตามนมกดไปซื้อและสนับสนุนเขาจะได้มีการสนับสนุนเราตลอดไปนะฮะ
ครับ ครับผม
สำหรับนี้ผมและพี่นิว ขอลากันไปก่อน
อย่าลืมนะครับตอนนี้ราคาลดเหลือ
2,990ก็ไม่ได้จบรีวิวสักที
ครับผม มาแล้วครับ เตรียม